ก็สวัสดีเพื่อนๆคนครับ คลิปนี้ก็มาอัปเดตราคาบิทคอยน์กันจะเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันในคลิปได้เลย สวัสดีครับเพื่อนก็สวัสดียามเช้านะครับ วันนี้วันอาทิตย์แล้วนะครับ พรุ่งนี้ก็จะปิดแท่งกันแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูราคาบิทคอยน์กันนะครับ ตัวนี้นะครับวันนี้ก็ แท่งเทียนเมื่อเช้านี้นะครับ ปิดแท่ง7โมงนะครับ มันเป็นโดจิแดงนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยก็มีสัญญาณตุยนะครับ ก็คือมันเลือกทางกำลังเลือกทางอยู่นะว่าเฮ้ยเอาไงดีวะ จะลงดีหรือจะขึ้นดีนะครับ มีได้2ขาเลยนะครับ เรียกว่า แท่งวันนี้นะครับ ถ้าปิดแล้วเรียบร้อยเนี่ย ก็มันก็คงเลือกทางแล้วนะครับ เป็นแท่ง week นะที่มันจะเลือกนะครับ ทีนี้ครับพอเรามาดูแท่ง week นะ ถ้าเกิดแท่ง day วันนี้นะครับ ปิดลงมาแถวแถวสัก 60,000 ต้นๆนะครับ แท่ง week นะครับ ก็จะออกแนวแบบแดงเข้มนะครับ ก็ดูไม่ค่อยดี ดูไม่จืดนะครับ แต่นะครับถ้าแท่ง day วันนี้นะครับ ปิดเขียวนะครับ ก็คือพรุ่งนี้เช้าเนี่ยปิดเขียวแถวสัก 62,000นะครับ เฮ้ย week เนี่ยก็ดูดีประมาณหนึ่งนะ ก็ไส้ก็จะยาวหน่อยนะครับ นี่ประมาณนี้นะ ก็ ถือว่าเฮ้ยไม่น่าเกลียดแล้วนะครับ ก็แท่งหน้าเนี่ยในระหว่าง week เนี่ยอาจจะมีขึ้นไปก่อนสักดอกหนึ่งนะครับ แล้วก็อาจจะชุลูดต่ออีกนิดนึงอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เอาเป็นว่า พรุ่งนี้นะเป็นจุดวัดใจนะครับใน time frame day เลยนะครับ ทีนี้นะครับพอเรามาดูในสัญญาณพวก indicator ตัว stochastic นะครับ ก็ มีจังหวะให้ซื้อนะครับ ตรงนี้มันขึ้นสัญญาณ long นะเพื่อน ซึ่งก็ขึ้นสัญญาณ long ไปตั้งแต่เมื่อเช้านี้นะครับ ถ้า เข้าตอนนี้นะได้ราคาดีกว่าตอนปิดแท่งนะครับ ก็คือเนี่ยมันบอกให้ long ประมาณน่าจะสัก 62,000นะครับ เดี๋ยวไปดูในกลยุทธ์ strategy นิดนึง นี่นะครับ ราคาที่เข้านะอยู่ที่ 62,054 นะครับเพื่อนก็ถือว่า ถ้าเข้าตอนนี้นะตอนอัดคลิปนะครับ ประมาณสัก 10โมงครึ่งนะครับ ก็ได้ราคาดีกว่านะครับ ทีนี้นะครับก็เราต้องมาย่อยดูใน time frame เล็ก ๆ กันแล้วนะครับ ว่าเอ๊เข้าดีไหมหรือไม่เข้าดีนะครับ day เนี่ยมันบอกให้ซื้อนะครับ แต่ทีเนี้ยถ้าเราซื้อเนี่ย มันก็มีความเสี่ยวนะที่มันจะเป็นจังหวะประมาณตรงนี้นะครับ ที่มันขึ้นให้ซื้อแล้วเนาะแล้วมันก็ลูดต่อลูดต่อเรื่อยๆนะครับ ก็ออกแนวนี้ก็เป็นไปได้อยู่นะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยไม่มีใครรู้อนาคตนะ ก็ถ้าเกิดจะรับนะครับ ผมแนะนำว่าถ้าใน day นะครับ รับให้มันชิดอยู่โซนฐานล่างนะครับ เช่น รอก่อน อาจจะไปรับใน time frame ย่อยๆนะครับเนี่ย day มันขึ้นให้ซื้อนะครับแล้วก็มาย่อยดูใน 4 ชั่วโมงกับ 1 ชั่วโมงกันนะครับว่าเฮ้ยซื้อดีไม่ดีนะครับ ทีนี้ครับเพื่อนๆก็ชุดนี้นะครับเรามาย่อยดู 4 ชั่วโมงกันนะครับ 4 ชั่วโมงเนี่ยก็เป็นจังหวะที่แบบเฮ้ยมันขึ้นมา overbought นะครับจุดตรงนี้อาจจะเป็นการลงมานะครับที่แบบ เฮ้ยอาจจะเข้มนะครับซึ่งเราคุยกันมาทุกวันเนาะว่า มุมมองผมเนี่ยผมก็มองตรงนี้ sideway up ขึ้นไปแล้วมันน่าจะมีขา C หล่นมาสักขาหนึ่งนะครับลงเป็น A B C อย่างเงี้ยนะครับเนี่ยผมเขียน A รอไว้นะไม่รู้ว่ามันใช่หรือเปล่านะแต่ว่าก็คิดว่าตรงเนี้ยอาจจะขึ้นไปเป็น B แล้วก็หล่นลงมา C นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ แต่ก็มันก็เป็นช่วงจังหวะที่มันสวิงสวิงนะครับเพื่อนมันก็อาจจะ กะเกณฑ์อะไรได้ค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะครับตรงนี้เนี่ยมันออกได้2ด้านเลยนะว่ามันจะปื๊ดขึ้นหรือมันจะปื๊ดลงเนี่ยเป็นทางแยกที่แบบตัดสินใจค่อนข้างลำบากนะครับตรงนี้นะครับถ้าตัดสินใจไม่ได้นะครับก็ ซื้อนิดเดียวพอนะครับก็คือจริงๆมันอยู่เบสของชุดนี้แล้วแหละนะครับก็ซื้อหน่อยๆก็พอนะครับหรือนะครับถ้าเกิดว่าอยากจะซื้อจริงๆนะครับ วางออเดอร์รอไว้ตรงฐานตรงนี้เลยนะครับประมาณ 60,000 นะครับไม่น่าเกลียดนะครับได้ราคา 60,000 1ไม้เนี่ย ฟึบเผื่อมันจะออกท่านี้นะครับเราก็จะมีของที่อาจจะไม่ได้ต่ำแล้วก็ไม่ได้สูงจนเกินไปนะครับเพื่อนก็ชุดนี้นะน่าสนใจนะครับประมาณสัก 60,000 นะโดยประมาณนะอันนี้ผมก็กะประมาณคร่าวๆนะครับเพื่อน ทีนี้ครับ4ชั่วโมงนะก็ผมคิดว่านะครับผมจะรอให้4ชั่วโมงมันยืนไหวก่อนนะครับเนี่ยอย่างน้อยๆนะครับ stochastic นะครับหล่นลงมาจิ้มต่ำนะครับอย่างคล้ายๆชุดตรงนี้นะ ขึ้นลงมาแรงๆนะครับ sideway up ยึกยือยึกยือแล้วลงมาจิ้มต่ำนะครับเกิดสัญญาณเนี่ยค่อยซื้อนะครับ ตรงนี้ก็จะดูแบบถือไม่ต้องนานมากนะครับเนี่ยนะถึงแม้ว่ามันจะลงต่อนะเราก็มีไม้ตรงเนี้ย มันก็ยังดีกว่าไม้ตรงนี้นึกออกไหมครับ <laughs> ประมาณนี้นะในมุมผมนะผมก็คงต้องรอประมาณนั้นนะครับเนี่ยหรือนะครับ บางทีมันลงมานะครับมันลงมาฟึดนะครับก็เนี่ยรอที่มันจิ้มต่ำมันอย่างน้อยนะไม่ต้องซื้อขยักแรกนะมันซื้อขยัก2เนี่ยมันก็มีโอกาสที่แบบถ้าเราโดนเนี่ยก็มันก็เป็นขยักท้ายๆแล้วนะไม่ได้โดนตั้งแต่ดอกแรกนะยันดอกสุดท้ายประมาณนี้นะครับเพื่อนก็ลองเอาไปพิจารณากันดูนะครับตรงนี้นะก็เดี๋ยวรอ4ชั่วโมงอาจจะขึ้นสัญญาณอีกสักทีหนึ่งนะเดี๋ยวค่อยพิจารณาซื้อนะครับผม ถัดมานะมาดูใน time frame 1ชั่วโมงกันนะครับ1ชั่วโมงเนี่ยก็จะมีรายละเอียดที่แบบค่อนข้าง รัวขึ้นมาประมาณหนึ่งแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับก็ 1 ชั่วโมงนะขึ้นไป overbought นะครับ ไม่ผ่าน high เดิมนะครับ โทษนะครับ เมาส์กระตุกมากเลย ตรงนี้นะเฮ้ยตรงนี้ break high นะครับ ตรงนี้นะลงมาเรียกว่าตรงนี้นะเป็นชุดลูกเดียวกันดีกว่านะครับ ก็ตัวนี้ sto จิ้มนะครับ ตรงนี้ sto overbought นะครับ ลงมาตรงนี้ sto จิ้มนะครับ ก็ชุดนี้นะเป็นชุดยก low นะครับ แล้วก็ขึ้นไปกึ่งกึ่ง overbought นะครับ หล่นลงมา ตรงนี้ก็เหมือนจะยืนกึ่งกึ่งไหวนะครับ ก็เลยสับสนเล็กๆนะครับ ตรงนี้ว่ามันอาจจะมีชุดสู้ดันขึ้นไปอีกหนึ่งจังหวะนะครับ เป็นชุดเนี่ย A B C อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ค่อย fill นะครับ อันนี้นะเป็นที่ผมเดาไว้นะครับ วันนี้ก็จะเป็นวันสำคัญนะที่นี่แหละ มันเลือกทางนะ มันไม่รู้ว่า fill เลย หรือว่ามันจะขึ้นก่อนแล้วค่อย fill นะครับ เดี๋ยว เรา ของผมเองนะ ผมมี position อยู่ประมาณหนึ่งแล้วนะครับ ผมก็จะไม่ได้ action อะไรนะครับ วันนี้ก็ นั่งรอดูนะครับ รอดูวันมันปิดแท่ง week นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ แต่ว่าจุดตรงนี้นะ มันก็ดูเนี่ยเหมือนมันจะยูเทิร์นนะ มันพยายามสู้อยู่นะครับ ก็ถ้าจะเล่นนะครับ เล่นในชุดนี้คงผมเดานะว่ามันคงไปได้ไม่ได้ไกลมากนะครับ ก็ถ้าใครจะเล่นใน time frame 1ชั่วโมง ผมว่า มีจังหวะอยู่นะครับ ตรงนี้นะครับ ตีเป็น trend line break trend line ตัวนี้ก็ได้นะครับ หรือจะเล่นเป็น trend line ตัวนี้นะครับ ถ้าราคา แท่ง 1 ชั่วโมงปิดทับเมื่อไหร่นะครับ กดซื้อนะครับ แล้วก็ run ขึ้นไปนะ ก็เอาไปขายตรงยอดตรงนี้ก็ได้ หรือเลยยอดไปก็ได้นะครับ โดยประมาณก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดยิงขึ้นไปแถวๆสัก 63,500 หรือจะเล่นเป็นแนวต้านตรงนี้นะครับ เป็นชุดกรอบชุดนี้ ก็ได้อยู่นะครับเนี่ยนะเอาไปขายโซนบนตรงนี้นะครับ ก็คือรับไปแถวๆตรงนี้ยิงขึ้นไป 1 ชุดตรงนี้นะครับ ก็เล่นใน 1 ชั่วโมงก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ ลองพิจารณากันดูนะครับ แต่ของผมเองนะ ก็ตรงนี้เนี่ย มันก็เป็นจุดพิจารณาว่าจะซื้อไม้เบาๆสักไม้หนึ่งนะ ได้แค่ไม้หนึ่งไม้เดียวนะครับ เพราะว่าดูในชุดกลุ่ม Time Frame Day เนี่ย ผมคิดว่ามันตุยๆว่ามันจะลงมาอีกสักดอกหนึ่งหรือเปล่านะครับ ตรงนี้นะ เนี่ย เนี่ย มันเสียวจะเป็นชุดอย่างเงี้ยนะครับ ว่ามีความยืดเยื้อหน่อยนึงนะครับ แล้วก็ค่อยฟึดนะครับ ประมาณนี้นะฮะอันนี้ที่ผมเดานะครับ ก็คิดว่า timing นะ น่าจะเป็นประมาณอีกสักอาทิตย์หนึ่งนะครับ ถึง จะมี low ที่แบบชัดเจนนะครับ ผมยังมองลึกๆว่า Bitcoin เนี่ยน่าจะลงมาแถวๆสัก 58,000 สักรอบหนึ่งนะครับ ก็เลยมองเป็นประมาณนี้นะครับ แต่ว่าทางนี้ทั้งนั้นนะครับ ไม่มีใครการันตีนะ ก็ยังคิดว่ามีโอกาสที่ขึ้นได้ เราก็จะมีของอยู่นิดๆหน่อยๆไว้ก่อนนะครับ ประมาณนี้เลยสำหรับตัว Bitcoin โอ้ยครับ มาดูฝั่งทางของ Ethereum กันบ้างนะครับ Ethereum นะ ก็ มุมมองก็ยังคล้ายๆเดิมนะครับ ก็คิดว่า ขอย่อไม่แรงนะ ตัวนี้นะ Bitcoin ผมขอย่อแรงนะครับ แต่ว่า Ethereum อย่าย่อแรงเลยนะ ถือไว้เยอะ โอเค แท่ง Day นะครับของตัว Ether นะครับ มันก็ปิดเป็น doji เหมือนกันนะครับ แล้วก็แบบเรียกว่าโคตระ doji เลยนะครับ เลือกทางแบบเข้มๆนะครับ วันนี้นะครับในตอนปัจจุบันตอนอัดคลิปนะครับ ก็ ราคาก็ยังไม่ได้วิ่งอะไรนะครับ ก็ยังเป็น doji เหมือนกันนะครับ sideway งอกแงกงอกแงกนะครับ ตัวเล็กมากเลยนะครับ ก็อย่างนี้นะครับ ถ้าเราเล่นตามอินดี้นะ ก็มันก็คือระบบระบบหนึ่งนะครับ อ๋อตอนนี้นะครับยังไม่ได้ขึ้นสัญญาณว่าให้ซื้อนะครับเพื่อนเมื่อลองสังเกตดูนะว่า ตัวตอนนี้นะครับค่าตัว stochastic นะครับมันยังอยู่ต่ำนะครับ ถ้าถามใจผมนะครับ ซื้อตรงนี้ดีไหมก็คือ ถ้าใจอยากจะซื้ออยู่แล้วนะครับ ซื้อตรงนี้เนี่ยดีกว่าซื้อตอนขึ้นสัญญาณนะครับ ถ้ามันจะขึ้นสัญญาณก็คือ มันจะต้องไปราคาสูงกว่านี้นะครับ แต่ทีนี้มีข้อสังเกตอยู่ว่าบางทีมันหักหัวลงนะจ๊ะ มันก็รอสัญญาณก็ดีนะครับ รอสัญญาณแล้วค่อยทยอยซื้อก็น่าจะเป็นอะไรที่ดีกว่านะครับ ตัวตอนนี้นะครับก็ใน MACD นะ MACD เนี่ยเริ่มเป็นแดงอ่อนนะครับ ลองไปดู loop ที่แล้วแดงอ่อนนะครับ ก็คล้ายๆกันนะครับ แต่แดงอ่อนยังไงก็ตามมันจะต้องมีย่อลงมาก่อนสักหนึ่งทีนะครับ โดยทั่วๆไปจะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ค่อยขึ้นนะครับ ก็ตรงนี้นะครับมันน่าจะ sideway รอเวลานะครับ ใน time frame day ผมก็ตีว่า เตรียมตัวนะครับ เตรียมตัวรับของ แต่ว่ายังไม่ได้มีสัญญาณอะไรที่มันชัดเจนนะครับ เดี๋ยวเรามาดู 4 ชั่วโมงกันนะครับ 4 ชั่วโมงนะครับ ก็คล้ายๆ Bitcoin เลยนะครับ จริงๆพูดตัวเดียวก็ได้เนาะ ตัวนี้จะไปอย่างรวดเร็วนะครับ ก็ขึ้นไปนะครับ ลงมานะ ตรงนี้รอ 4 ชั่วโมงยืนไหวนะครับ ลงมา oversold อาจจะโซนตรงนี้นะครับ ประมาณวันจันทร์อังคารโซนนี้นะ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่ง ถ้ามันไม่หลุด low ตรงนี้นะครับ ก็เป็นสัญญาณซื้ออันหนึ่งนะที่น่าสนใจนะครับ ตรงนี้นะ ของ 4 ชั่วโมงก็คงจะมองได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะ มันเริ่มตั้งเขานะครับ ตัว MACD นะครับ เพื่อนๆสังเกตดูว่า มันก็เริ่มแบบเฮ้ยเฉลี่ยเฉลี่ยนะครับ คือมองได้หลายหลายแง่นะ เฉลี่ยอย่างนี้นะครับ เนี่ยนะเพื่อนดูสังเกตจังหวะตรงนี้นะครับ เป็นชุดนี้ได้หรือเปล่าเออก็พอเป็นไปได้นะ ถ้ามันมีฉีกลงมาสักแท่งหนึ่งยิงขึ้นเลยเนี่ย เนี่ยมันก็จะ complete คล้ายๆแท่งนี้นะครับ แต่ทีนี้นะครับ <laughs> ลองมาดูแท่งตรงนี้กันบ้างนะครับ อยู่ระหว่างทางหลังจากทุบนะครับ ทุบลงมาเข้มๆนะครับ เนี่ยนะ เราก็ดูทุบลงมาเข้มๆ ตรงนี้ก็เด้งขึ้น ตรงนี้ก็เด้งขึ้น ติด EMA 21 นะครับ รูดลง ตรงนี้มันยังไม่รูดลงมาเลยนะครับ ก็เนี่ยรอสัญญาณแถวๆตรงนี้นะครับ เราค่อยกดซื้อสักทีหนึ่งก็ได้นะครับเผื่อลุ้นให้มันเด้งขึ้นนะครับ ประมาณนี้เลยนะ แต่ถ้าออกแนว sideway ออกข้างเรื่อยๆ นี่ก็ มันจะใจร้ายเกินไปนะครับ แต่ก็มีโอกาสนะเนี่ยยึกยึกยึกไปไม่ไหวรูดต่อนะครับ กลายเป็น new low ก็ได้นะครับ ตรงนี้นะ ของตัว Ethereum เนี่ยยังแบบ มันดูไม่ค่อยสวยนะ ตรงนี้มันไม่ได้ break high นะครับ ตรงชุดตรงเนี้ย ตรงนี้นะครับ มันดูไม่ได้ break high ตรงนี้นะครับ ก็เป็นข้อสังเกตอันหนึ่งนะ ว่าเอ๊หรือว่ามันยังลงไม่จบวะเนี่ย อันนี้นะ ไม่แน่ใจเลยนะครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ แต่ถามใจผมนะ ก็ผมซื้อไปบางส่วนแล้วนะครับ ผมก็อยากให้มันยิงขึ้นเลยนะก็ลึกๆ <laughs> ลึกๆ มีไม้ย่อยๆนะ ที่มารองรับอยู่ที่ base ตรงนี้นะครับ เพื่อเผื่อไว้นะ ว่ามันจิ้มจึ๊กแล้วเด้งขึ้นเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ของตัว Ethereum นะครับใน 4 ชั่วโมง ส่วน 1 ชั่วโมงนะครับ มาดู 1 ชั่วโมงกันนะครับ 1 ชั่วโมงเนี่ยก็ สัญญาณ Stochastic นะครับ ก็เหมือน Bitcoin เลยนะครับ เนี่ยนะขึ้นมาแล้ว 2 แท่งนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิด มัน break trend line ตัวนี้นะครับ break ขึ้นมานะครับ ผมว่าจะกดนะครับ ตัวนี้จะกดเพิ่ม follow ไหมนะครับ เพราะว่าคิดไว้เลยนะครับว่ามันอาจจะแบบ ลงจบแล้วนะครับ A B C ขึ้นกลับไปสัก 2,500 2,600 นะครับ ไปย่ำฐานอยู่แถว 2,600 เนี่ยก็สวยนะครับ เดี๋ยวรอดูพฤติกรรมราคากันอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าตัวเนี้ยมันจะลงไปได้ลึกขนาดไหน แล้วก็ break trend line เมื่อไหร่นะครับ ตัวนี้นะผมขอวาง alert ไว้เลยนะครับสำหรับตัว trend line ตัวนี้นะครับ ถ้า 1 ชั่วโมงแท่งปิดนะครับ ปิดทับเส้นนี้นะครับ ซื้อนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับตัว Ethereum นะครับ ก็คงวิเคราะห์ได้ประมาณนี้นะครับ โอเค คลิปนี้นะครับก็ สรุปท้ายคลิปแบบง่ายๆนะครับว่าพรุ่งนี้นะครับปิดแท่งนะ เรามาลุ้นพรุ่งนี้กันดีกว่านะครับสำหรับวันนี้เนี่ยถ้าใครอยากจะเข้านะครับ ก็ลองพิจารณาโซนล่างๆแล้วกันนะครับ ในคลิปเนี่ยผมบอกไว้แหละนะว่าโซนมันควรจะประมาณไหนนะครับ หรือว่าใครอยากจะเข้านะครับ รอมัน break trend line นะครับ ก็น่าจะเป็นการ confirm นะว่ามันพร้อมที่จะขึ้นนะครับ พร้อมที่จะฝ่า แรงต้านของ trend line ได้นะครับ ก็ลองไปวิเคราะห์กันดูต่อนะครับ อันนี้ผมก็มาชี้ให้ดูนะครับว่าในโซนของอินดี้เนี่ยเฮ้ยมันก็ดูพอเป็นไปได้ time frame เล็กๆเนี่ยเหมือนอยากจะสู้นะครับ อยากจะสู้วิ่งขึ้น แต่ time frame ใหญ่เนี่ยมันแบบตุยๆ เหมือนเอ๊ะมันจะมีช่วงลักหลับหล่นลงมาเยอะๆหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ ก็อันนี้นะครับไม่มีใครรู้อนาคตนะ เราก็เอามาวิเคราะห์ลองดูกันนะครับ ถามผมตอนนี้นะโซนมันอยู่กลางๆนะครับ มันออกได้ทั้ง 2 หน้านะครับ ก็เป็นช่วงที่แบบมีการต่อสู้กันนั่นแหละนะครับ แท่งก็เลยออกมาเป็นในรูป doji นะครับ ก็แบบว่าสับสนว่าแรงซื้อหรือแรงขายมันจะเยอะมากกว่ากันดีนะครับ ก็เดี๋ยวเราถ้าเอาแบบ play safe นะรอดูแท่งพรุ่งนี้นะครับ ปิดทั้ง week แล้วก็ปิดทั้งตัวแท่ง day นะครับ มันก็น่าจะมีอะไรที่พอจะให้เราแบบเอามาวิเคราะห์เพิ่มเติมได้นะครับอ่ะเอาเป็นว่าคลิปนี้จบเพียงเท่านี้แล้ว ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง ipitch Studio ช่องนี้นะครับ แล้วก็ช่องในเครือนะครับ Everyday Trade แล้วก็ PT Computer กันด้วยนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ ไปแล้ว